5 คณะยอดนิยมของธรรมศาสตร์นะครับคะแนนสอบเข้าติดอันดับ1ใน
ยอดนิยม
3 ตลอดเก่าแก่ที่สุด
ก่อตั้งมาแล้วกว่า 78 ปี ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในธรรมศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับน้องทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหน
เรียนต่อ
กล้องก็สั่นจังเลยมือฉันเนี่ยพบกับพี่เตยแล้วก็
พี่ท็อปครับ
วันนี้เราสองคนนะคะ อยู่นอกสถานที่กัน แล้วก็เอ๊ะเห็นเหลืองๆแดงๆแบบนี้สีคุ้นๆเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์นี้เรามาทำอะไรคะพี่ทอม
วันนี้เราจะพาทุกคนไปทัวร์5 คณะยอดนิยมของที่ธรรมศาสตร์นะครับเดี๋ยวจะพาเดินดูทีละคณะเลย
ยอดนิยม ไปดูบรรยากาศตึกเรียนรอบๆนั้นมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็มาดูกันว่า
ใช่ครับ
5 คณะยอดนิยมของธรรมศาสตร์มีอะไรบ้างไปดูกันเลย แล้วก็อาคารที่เราเห็น <laughs> มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
อาคารที่อยู่ข้างหลังเรานะคะก็คืออาคาร SC
เป็นอาคารที่จะใช้ในการเรียนรวมของแทบจะทุกคณะถ้าน้องเข้ามาปีหนึ่งน่ะน้องจะได้มาอยู่ที่นี่ซึ่งเพิ่งสร้างใหม่ๆเลยแล้วน่าจะเริ่มเปิดใช้ไม่นานนี้เนาะ
อาคาร ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าการเรียนรวมหมายความว่าบางวิชาเช่นภาษาอังกฤษหลายๆคณะอาจจะเรียนเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นวิชาแบบบังคับเริ่มต้นก็จะมาเรียนที่นี่นะคะนอกเหนือจากคณะของตัวเองแล้ว
ก็มากันที่คณะวารสารนะครับคณะวารสารของที่มท.เนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งคณะที่มีชื่อเสียงมากๆในระดับประเทศเลยคะแนนสอบเข้าเนี่ยจะติดอันดับ1ใน 3 ตลอดซึ่งหลายคนจะงงว่าคณะวารสารคืออะไรถ้าใครรู้จักคณะนิติศาสตร์คณะนิเทศนิติไม่ไงคณะนิเทศอะครับวารสารจะเหมือนกันเลยเรามาดูกันที่สาขาของคณะนี้กันว่าถ้าอยากเรียนวารสารที่ธรรมศาสตร์เนี่ยจะมีสาขาอะไรให้เลือกบ้าง
นิเทศ สาขาแรกนะคะก็คือหนังสือพิมพ์และสิ่งพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ภาพยนตร์และภาพถ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์และสุดท้ายนะคะก็คือวิชาบริหารการสื่อสารค่ะ
ก็ถ้าน้องคนไหนสนใจในสาขาที่กล่าวมานี้เนาะก็ประสานธรรมศาสตร์
นั่นเองค่ะไปดูบรรยากาศกันไปดูบรรยากาศก่อน
ไปคณะต่อ ไป
ซึ่งในจุดๆนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Cover Way Cover Way คืออะไรคือทางเดินที่มีเพดานเอ๊ะ
ที่มีหลังคาทางเดิน
กระเบื้อง ทางเดินที่มีหลังคาเพราะว่าไม่มีนักศึกษาคนไหนนะคะที่จะสามารถทานทนแดดธรรมศาสตร์ได้เขาก็เลยมี Cover Way ที่เราจะสามารถเดินทะลุไปที่คณะต่างๆได้นั่นเองกันฝนได้ด้วยกันแดดได้ด้วยกันลมได้ด้วย
กันลูกเห็บได้ด้วย
นี่คือคุณสมบัติของอะไร และนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตที่เราสามารถพบได้ทั่วไปตามไหลทางและคลองของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถึงแม้ว่าวรนุชจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลายๆคนค่อนข้างจะเกรงกลัว แต่ในธรรมศาสตร์นั้นมันเหมือนลูกหมาตัวน้อยที่ friendly และนิสัยดี มีความเชื่อเล็กๆน้อยๆกับธรรมศาสตร์ว่าถ้าเกิดว่าเห็น ขออภัยค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นน้องสาวคนนี้เดินลงน้ำไป นักศึกษาส่วนใหญ่จะได้ F และถ้าเกิดว่าเห็นน้องสาวคนนี้เดินขึ้นมาจากน้ำนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะได้ A เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ทางที่ดีถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ อยากให้หลีกเลี่ยงจะดีที่สุด เพราะว่าน้ำลายของมันมีพิษค่อนข้างสูง ขอบพระคุณค่ะ คณะต่อไปก็คือคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนั่นเองนะคะ
ซึ่งสำหรับบัญชีธรรมศาสตร์แน่นอนว่าถ้าน้องคนไหนอยากเรียนบัญชีอ่ะมันต้องเป็นหนึ่งในความฝันของน้องอยู่แล้วเป็นคณะการบัญชีที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศเนาะ
ในประเทศไทยนะคะ ก่อตั้งมาแล้วกว่า 78 ปี
ใช่ซึ่งก็อยู่ที่นี่เลยเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศคร่าวๆของคณะนี้กัน
เรียนบัญชีจบมาทำอะไรได้บ้าง สกิปแบบนักบริหารนักวิชาการ นักวิจัย นักบัญชี นักตรวจสอบบัญชี นักวางแผนระบบบัญชี นักบัญชีภาษีอากร เป็นได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ข้อดีของการเรียนคณะบัญชีที่นี่อย่างหนึ่งคือถ้าน้องเป็นคนหิวบ่อยชอบหาอะไรกินระหว่างเรียนคือที่นี่จะมีร้านอาหารอยู่ใต้คณะเลย
ตรงนี้ก็คือเวิร์กที่ทุกคณะอะค่ะ จะหันหน้าเข้าเวิร์กนี้
<laughs> จะเป็นรูปปั้นของท่านสัญญาธรรมศักดิ์และจะเป็น4คณะแรกที่มท.ได้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ก่อตั้งมหาลัยครับไล่ตั้งแต่
นั่นก็คือ
เศรษฐศาสตร์บัญชีนิติศาสตร์แล้วก็รัฐศาสตร์จะอยู่ทางนู้น
ตรงนี้นะคะเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมศาสตร์นั่นเองนะคะ ก็คือคณะนิติศาสตร์
ก็คือคณะนิติศาสตร์ก่อนเริ่มแรกจะอยู่ที่ท่าพระจันทร์เนาะแต่ว่าในตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่รังสิตก็นานแล้วแหละ1ใน4คณะเริ่มต้นเนาะแทบจะพูดได้ว่ามีชื่อเสียงที่สุดของธรรมศาสตร์เลยก็ว่าได้โดย
เป็นคณะที่น่าจะติด top 2 เนาะแข่งกับจุฬาเลยค่ะ
ใช่
สำหรับน้องๆที่อยากรู้ว่านิติศาสตร์เรียนอะไรนะเรียนเป็นยังไงบ้างสำหรับนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะ จริงๆแล้วมีคลิปไว้ด้วยเนาะเราทำคลิปไว้ในช่องเหมือนกันรีวิวว่านิติศาสตร์เรียนอะไรนะคะพี่กิ่งพี่เปิ้ลลองไปกดดูได้นะ
ใช่ ฝากด้วยนะ
ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศแล้วก็ตึกเรียนกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในคณะที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนในธรรมศาสตร์คือคณะที่เราสามารถเติมคำลงในช่องว่างได้
เขาปรับปรุงอยู่
เขาตัดตังอยู่อ๋อโอเคโอเคได้
ก็คือคณะ
รัฐศาสตร์นั่นเองนะครับ
รัฐศาสตร์สิงห์แดงสิงห์ดำนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าสิงห์ดำเนี่ยก็จะเป็นจุฬาเนาะแล้วก็สิงห์แดงก็จะเป็นธรรมศาสตร์ค่ะเป็นอีกคณะหนึ่งที่เป็นคณะผู้ร่วมก่อตั้งที่อยู่มาอย่างยาวนานแล้วก็มีชื่อเสียงมากของธรรมศาสตร์นะคะ
ใช่ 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 แล้วก็เป็นอีกคณะหนึ่งที่ผลิต
พลากร
บุคลากรข้าราชการทางการเมืองเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นแบบปลัดในอำเภอเนาะ
แม้กระทั่งรัฐมนตรี
ใช่เหลือรัฐมนตรีก็มาจากที่นี่เยอะเหมือนกันครับ
ใช่
และคณะนี้ที่จะพามาดูก็คือคณะเศรษฐศาสตร์เป็นอีกหนึ่งใน
เศรษฐศา สตร์
4 คณะที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานของธรรมศาสตร์เนาะน้องๆหลายคนก็อาจจะมีความฝันที่จะเรียนต่อในคณะนี้ เพราะว่าคณะนี้จบไปก็สามารถทำงานในด้านธุรกิจแทบจะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นงานในธนาคารงานดูแลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศอย่างเงี้ยก็ทำได้
ง่ายๆก็คือเรียนเกี่ยวกับการเงินนั่นเองเนาะ
ใช่
ซึ่งศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเงินมีอะไรบ้างนะคะ เช่น การเงินและการธนาคาร การเงินระหว่างประเทศ กฎหมายการเงินและสถาบันการเงิน แล้วก็คนที่จบเศรษฐศาสตร์มานะคะ ส่วนใหญ่ก็มักจะไปประกอบอาชีพเป็นนักเศรษฐศาสตร์นักวิจัย นักวิเคราะห์นโยบาย นักวิเคราะห์การขาย นักวิเคราะห์การลงทุน นักวิเคราะห์ธุรกิจ ก็คือได้ง่ายๆเลยเนาะ มันคือเกี่ยวกับการเงินนั่นเองนะคะ ใครที่สนใจนี่ก็คือบรรยากาศของคณะเศรษฐศาสตร์ค่ะ